ผลนิกรกิมหวน ต่างคนนั้นกวนอารมณ์ ลวดลายร้อยเล่ห์ลาคม ไม่แคไม่คม ไม่ทุกข์ระทมคนนิยมชื่นชมกันไป ผลนิกรกิมหวน เกิดมาเพื่อรวนกวนใจ เจอคนสวยงามวันไหว ห้ามใจไม่ได้เรื่องราววุ่นวายมีมากมายคอยติดตาม รักการเฮฮา เราเกิดมามีเวลาไม่นานเท่าไหร่ คลึกครื้นสดใส พรุ่งนี้วันใหม่ทุกยนต์ขายไปเตรียมหัวใจให้ยิ้มเสมอ ผลนิกรกิมหวน ต่างมายั่วยวนกวนมือ ไม่แค้นไม่เคืองไม่ถือสั่งสมฝีมือสุขแท้นั้นคือหัวเราะได้เมื่อภัยเข้ามา รักการเฮฮา เราเกิดมามีเวลาไม่นานเท่าไหร่ คลึกครื้นสดใส พรุ่งนี้วันใหม่ ทุกยนต์ขายไปเตรียมหัวใจให้ยิ้มเสมอ ผลนิกรกิมหวน ต่างมายั่วยวนกวนมือ ไม่แค้นไม่เคืองไม่ถือสั่งสมฝีมือสุขแท้นั้นคือหัวเราะได้เมื่อภัยเข้ามา ผลนิกรกิมหวน
รับประทานนี่ครับ <laughs> นี่ขอรับ รับประทานวันนี้อากาศดีจริงนะขอรับ สดชื่นนะขอรับ
ตอนนี้คงจะมารอของเงินเดือนขึ้นอีกสิใช่ไหมไอ้แฮว
<laughs> รับประทานอุ้ยใต้เท้าขอรับดูสิขอรับดูแขนไอ้แห้วสิขนลุกสู้ไปหมดเลยขอรับรับประทานน่าอัศจรรย์ใจมากนะขอรับท่านนี้นะครับทายใจไอ้แห้วได้แม่นมากเลยขอรับไอ้แห้วนะรับประทานอยากจะขอความกรุณา <laughs> ขอเงินเดือนขึ้นอีกสัก500 บาทนะขอรับรับประทานนะถ้าท่านเจ้าคุณขึ้นให้ไอ้แห้วนะขอรับอุ้ยเท่ากับโปรดสัตว์ผู้ยากไอ้แห้วจะรับใช้ด้วยความซื่อสัตย์จงรักภักดียิ่งกว่าบิดาบังเกิดเกล้าอีกนะขอรับรับประทานนี่เป็นความสัตย์จริงนะขอรับไอ้แห้วไม่โกหกไม่หลอกลวงใคร
นี่ ไอ้สบัดสำนวนโวหารที่เองใช้กับข้าเนี่ยนะ <laughs> พับผ่าวะคิดไม่ถึงเลยเองว่าจะต้องตกอับมาเป็นขี้ข้าเขา
<laughs> ขอรับ
<laughs> ไอ้สำนวนดีๆอย่างนี้นะโอ้โหมันคงจะเจริญก้าวหน้าเลยนะถ้าเองเปลี่ยนอาชีพเป็นขอทานนะ
อ๋อ แหมเจ้าคุณขอรับขำครับอุ้ยแห้วขำกลิ้งเลยนะขอรับหายากนะขอรับคนที่ด่าไอ้แห้วได้คารมคมคายขนาดนี้นะขอรับด่านะยังผสมอารมณ์ขันเข้าไปอีกด้วยหนำซ้ำคนถูกด่าก็ไม่โกรธยิ้มกลิ่มทั้งวันทั้งคืน
เออ เออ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 
ไอ้แห้วสบายใจแล้วขอรับ
เออ
ก็ต้องขอกราบพระคุณใต้เท้าด้วยขอกราบขอบพระคุณอย่างมากที่ขึ้นเงินเดือนให้ไอ้แห้ว กราบขอบพระคุณจริงๆเลยขอรับ
ไอ้แห้ว
ขอรับ
เองจะมั่วนิ่มกับข้าไปหน่อยมั้งข้ายังไม่ได้ตกปากรับคำกับเองนะจะบอกให้
อ้าวนึกว่าให้แล้ว
นะพูดอย่างนี้ได้ไงข้าจะไปปรึกษาคุณหญิงเขาก่อน แล้วเองมีเหตุผลหรือเปล่าล่ะ
เหตุผล
ว่าไงเหตุผลน่ะ ฮะ
มีขอรับ หนึ่งก็น้ำอัดลม <laughs> น้ำอัดลมขอรับน้ำอัดลมขึ้นราคา
อืม
สองใช่ไหมสองค่าเงินดอลลาร์เนี่ยดิ่งลงเหวเลยขอรับสามก็ค่าเงินเยนนี่แข็งตัวเป๊กแข็งเป๊กกดไม่ลงเลยขอรับมีเหตุผลอยู่3ข้อเนี่ยขอรับ
อืม แล้วเจ้าคุณจะให้ขึ้นสักเท่าไหร่ล่ะคะ
คิดดูแล้วนะ ก็ขึ้นให้เล็กๆน้อยๆพอเป็นสีน้ำใจนะคุณหญิงสัก500ผมว่าพอเหมาะพอควรนะ
ก็ตามใจท่านเจ้าคุณเถอะค่ะ
<laughs> ก็คงจะต้องขอขอบใจแทนแม่ละม่อมนะที่ได้ขึ้นเงินเดือนอย่างเงี้ยรู้เขาคงจะดีใจอ่ะ
อืม แล้วถ้าหากว่าคนอื่นเขารู้เขาจะว่ายังไงคะแล้วม่อมได้คนเดียวอย่างเงี้ยคนอื่นเขาไม่ได้นะมันจะโวยวายเอาได้นะคะ ไอ้แห้วน่ะตัวสำคัญทีเดียวนะคะจะบอกให้
อ๋อเอาว่าเป็นหน้าที่ผมไปพูดกับมันเองดีไหมคุณหญิง แห้ววะ เรื่องที่เองขอขึ้นเงินเดือนเนี่ยนะ ข้าคุณหญิงพิจารณาแล้วปรึกษากันแล้ว มีความเห็นตรงกันว่าไอ้เรื่องที่เองขอเงินเดือนเนี่ยถ้าหากว่าจะให้เองคนหนึ่ง ก็ต้องให้ทุกๆคนในบ้านไม่งั้นมันจะเสียความไม่ยุติธรรมไป เพราะฉะนั้นก็ บอกตรงๆมาแห้วเป็นว่าไอ้เรื่องขอเงินเดือนขึ้นของเองอ่ะยุติแค่นี้ก็แล้วกัน
ส้มตำจานนี้เขาอร่อยนะดู
ไอ้เพชร
แล้ว มากินส้มตำกันแล้วอร่อยเชียวแล้ว
ป้ากินไปเถอะกินไม่ไหวอะไม่อยากกินเลยเซ็ง
โอ้ยเป็นอะไรไปล่ะพี่แห้วนี่ ฉลองศรัทธามันหน่อยนางม่อมมันอุตส่าห์เลี้ยงพวกเราใช่นะ
นางม่อมเนี่ยเลี้ยง เป็นไรถูกหวยมาเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่น้ำม่อมไม่ถูกหวยหรอกแต่มันฉลองที่เงินเดือนขึ้นนี่เกิดอะไรขึ้นไม่รู้นะ เจ้าคุณท่านขึ้นเงินเดือนน้องม่อมตั้ง500แน่ อืม อืมมันเรื่องส้มตำเราอืม
โอ้
อืม
เจ้าคุณนะเจ้าคุณ
อืม
ทำให้แห้วได้นะ ดีดีดีรู้จักฤทธิ์ไอ้แห้วน้อยไปแล้วเจ้าคุณ มาเอาวะเปลี่ยนใจหน่อยเลย
มาเลยมาเลยมาอร่อยนะ
เห็นไหมเปลี่ยนใจกินแล้วใช่ไหมพี่แห้วนี่นี่นี่นั่ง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 นี่
ดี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 
นั่งกินสบายสบาย เอาอะไรหยิบเองแล้วกันนะ
อืม
เผ็ด
นี่นะฉันมีเรื่องจะคุยกับพวกเราสักนิดหน่อย กินไปคุยไปก็ดีเหมือนกันเอ้ยนี่ ไอ้มัน เอ็งเอาตังค์นี่นะนี่เงินไทยสดๆเลยไปซื้อไก่ย่างมาสัก2
ฮะ
ตัวเอาตัวที่มันพีๆคักๆหน่อยนะซื้อลาบซกเล็กเลือดมาด้วย เลือดไม่ต้องป้าเอาจานเปล่ามาเลือดเดี๋ยวหาเอาแถวนี้ละเว้ย เอาไปเหล้ามา2 กลม แล้วด่วน
พี่แห้ว พี่แห้วดูมือฉันสิ
หิวยาเหรอไอ้มัน
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย พี่แห้ว พี่แห้ว สงสัยพี่แห้วก็จะลาบวชพี่แห้วเป็นไรนี่เกิดนี่ทำอะไรเนี่ย
พ่อแห้วหรือว่าได้เงินเดือนขึ้นเหมือนกันจ้า
ยังหรอกป้าตอนนี้นะไอ้แห้วมันยังไม่ได้ขึ้นหรอกแต่มันกำลังจะได้ขึ้นไม่ใช่เฉพาะไอ้แห้วคนเดียวนะพวกเราทุกคนจะได้ขึ้นกันเดินหมดทุกคนเลย
จริงเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
จริงอะ นี่เป็นมาได้ไงวะ
แน่นอนอยู่แล้ว
อืม
เป็นไปได้ดิขอเพียงแต่นะพวกเราทุกคนนะเชื่อมั่นในตัวไอ้แห้วทำตามที่ไอ้แห้วบอกทุกประการไอ้แห้วขอให้คำมั่นสัญญาว่านายแห้วโหระพากุลคนนี้แหละจะนำพาพี่น้องไปสู่ชีวิตที่ดีขึ้น ป้า ไอ้มั่นไปเรียกประชุมพวกเราทุกคนด่วนเลยให้มาคุยตรงนี้
เออ เออ
อ๋อ มีอยู่คนหนึ่งอย่าให้มันมานะเกลียดมัน
ใครเลยจ๊ะ
นางละม่อมนางนี่นะมันจะเป็นไส้ศึก
แหมพ่อแห้วพูดยังก็จะไปลบทับจับศึกอย่างนั้นแหละ
ใช่ ป้าพูดได้ถูกต้องนายแห้วโหระพากุลคนนี้แหละ จะเป็นแม่ทัพนำพาพวกเราไปสู้รบกับไอ้พวกนายทุนไอ้พวกกระดุมพีกินแรงแบ่งชนชั้น